คำว่าโปเกมอน master คือผู้ที่ฝึกโปเกมอนให้มีความสามารถในด้านต่างๆ ด้านไหวพริบ ด้านความสามารถ และด้านพละกำลัง หรือแม้กระทั่ง ผู้ที่รู้จักโปเกมอนทุกตัวในโลก ก็ยังถือว่าเป็นโปเกมอน master คำว่าโปเกมอน master มันเป็นสิ่งที่กว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีจุดจบ และต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ และผม hamtung มาจากเมืองมาซาร่าทาวน์ ผู้ที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นโปเกมอน master ครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ผมได้ทำการนำไอเทมทั้งหมดของผมไปขาย เพื่อเอามาซื้อเป็น Ultra Ball ของที่ผมขายไปทำให้ผมสามารถซื้อ Ultra Ball ได้ถึง สิบสี่ ลูก แต่ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยครับ เจ้าโปเกมอนเทพอย่างลาติออสก็ spawn ขึ้นมา จะมีเหรอที่คนอย่างผมจะต้องปล่อยผ่านอ่ะ ผมได้เดินทางตามหาลาติออสอยู่สักพักก่อนจะเจอมันบินอยู่ที่แถวป่าดอกไม้ เริ่มการต่อสู้ถึง turn ที่ห้าผมก็เลือกที่จะหนีก่อนครับ เพราะผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้บอลผมมีแค่ สิบสาม ลูกเท่านั้นเอง แวะซื้อ Ultra Ball เพิ่มอีกหน่อย สองลูกก็เอาวะ ด้วยความที่ผมไม่อยากให้เวลามันสูญเปล่าครับ ผมจึงได้ออกเดินทางทันทีในตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบหก แต่พอขี่เจ้าเรคิลัมบินไปสักพักหนึ่งเจ้าทอร์เนรอสก็เกิดขึ้น แต่คนที่ไม่ใช่ก็มักจะไม่ใช่อะนะ เขาจะเลือกเราได้ไงล่ะ ผมจึงใช้วิธีช่างหัวแม่งแล้วกันถ้ามันจะไม่โผล่มานะ บินโง่ๆมาสักพักก็มาเจอยิมใหม่ครับ มายิมใหม่ทั้งทีก็ต้องแวะ loot ของจากโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วย หลังจาก loot เสร็จผมจึงตัดสินใจที่จะไป fight กับหัวหน้ายิมทันที แต่ว่าผมก็คิดผิดครับ ด้วยความที่มันยืนโดดๆอยู่ตัวคนเดียว ผมก็คิดว่ามันเป็นหัวหน้าครับ แต่หลังจากที่ผมปราบมันได้แล้ว มันก็ไม่ได้ drop เข็มกลัดของมันออกมา ผมจึงรู้ได้ทันทีว่ามันไม่ใช่หัวหน้าครับ และนี่ก็คือหัวหน้าจริงๆ ไอ้หงอกแกบังอาจหลอกคนอย่างฉันอย่างนั้นเลย ต้องสั่งสอน สั่งสอนตบหัวเกรียนมันเสร็จ ผมจึงได้ชิงเข็มกลัดยิมของมันมา ก่อนจะออกจากยิมกระจอกกระจอกนี่ทันที ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรกับยิมพวกนี้มากนะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ผมได้เจอยิมอีกยิมหนึ่งที่อยู่ข้างๆยิมน้ำที่ผมตบไปตะกี้ แต่ยิมนี้มันกลับแข็งแกร่งกว่ายิมนั้นอย่างเทียบไม่ติดครับผมไม่สามารถสู้กับยิมนี้ได้เลย ทำได้แต่ยืนมองแต่ละตัวตายไปอย่างช้าๆครับ โดยเฉพาะไอเชมี่เนี่ยมันไม่มี skill โจมตีเลย เฮ้อเวลเยอะซะเปล่า แวะซื้อ Ultra Ball จากโปเกมอนสักนิดนึง ก็จะออกเดินทางต่อแล้วไว้คราวหน้าค่อยมาแก้แค้นละกัน บินโง่ๆมาเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์แบบนี้ก็สวยสิ ผมได้ทำการขโมย healer ครับ แล้วก็เครื่อง พี ซี ก่อนจะไม่นานนักเจ้าเลชิลัมก็ได้เกิดครับ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจเจ้าเลชิลัมหรอก แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือ ในเวลาไล่เลี่ยกันเจ้าเซคอมก็เกิดครับ ผมจึงรีบ loot ของจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้ทันที ก่อนจะวิ่งออกตามหาเซคอมครับ ไม่นานนักผมก็เจอมัน เจ้าเซคอมมันเป็นโปเกมอนธาตุมังกรสายฟ้า เจ้าตัวนี้เป็นเทพของภาค เอ็กซ์ วาย คู่กับเจ้าเลชิลัมครับ หรือเจ้าตัวที่ผมจับมาอยู่นั่นเอง และเจ้าตัวนี้มันยังมีอีกร่างก็คือแบ็คคิวเลมอีกด้วย ด้วยความที่ skill พระเอกอย่างผมอะนะ มีเหรอที่จะจับไม่ติดอะครับ ผมใช้เพียงแค่เจ็ด turn เท่านั้นในการจับเจ้าเซคอมเงอ วช่างมาละกันในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ผมได้เดินทางต่อครับ ก่อนจะมาตัดสินใจตั้งแคมป์ที่โซนน้ำแข็งแท่งตรงนี้ครับ ผมได้มาตกปลารอเจ้าคิวเลมเกิดครับ แต่ด้วยความที่ผมอดใจไม่ไหวจึงทำให้ผมออกเดินทางต่อทันที ก็ผมขี้เกียจรอมันมืดอ่ะ มันเสียเวลา แวะตกปลาอีกรอบหนึ่งครับ อุ๊ย กาดอนเกิด แต่ตอนแรกผมก็คิดจะจับมันนะ แต่ไปมาผมคำนวณ damage ผิดครับ ผมเผลอไปฆ่ามันซะงั้นน่ะ ท่านผู้ชมดูนี่นะครับ ผมปา Dragon Breath ไปทำ damage ใส่มันไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ แน่นอนว่าผมทำ damage รอบสองต้องเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่บังเอิญมันติด critical hit ครับ จึงทำให้กาดอนนอนหงายกับพื้นทันที สักพักหนึ่งวิกทีนี่ก็เกิดครับ เกิดมาปลอบใจผม แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ จึงทำให้ผมไม่ได้จับมันครับ ไอ้วิกทีนี่ไปซะ อารมณ์ฉันน่ะ ยิ่งไม่ค่อยจะดีอยู่ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง พาเจ้าลาปาสว่ายน้ำไปสักพักฮูป้าก็เกิดครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมเผลอไปกด skill ใส่มันเฉยเลยอ่ะ มันจึงเป็นเหยื่อของเซคอมอีกรายที่ตายอย่างน่าสมเพชทันที ไม่ฮูป้าของฉัน ผมตัดสินใจกลับมาแก้แค้นที่ยิมเดิมครับ โดยที่ครั้งนี้ผมพาเจ้าเซคอมมาด้วย หลังจากที่มีเจ้าเซคอมอะไรอะไรก็ง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ผมสามารถปราบยิมนี้ได้อย่างง่ายดายทันที จึงทำให้ผมได้เข็มกลัดยิมควากมาครับผมได้เอา item ทั้งหมดที่ได้มาไปขายและซื้อเป็น Ultra Ball มาใช้ วันในวันต่อมาซุยคูนก็เกิด ผมได้นำ Fast Ball มานั่งปาอยู่สักพัก ในเมื่อ Fast Ball ปาหมดแล้วแต่จับซุยคูนไม่ได้ก็หนีสิครับ ไม่จับมึงละ มาพักที่ Extreme Hill สักพักหนึ่งเอนเต้ก็เกิดครับ อย่ามาบ่อยได้ไหมไม่ค่อยชอบขี้หน้าอยู่ ครั้งนี้แล้วไปนะ ครั้งหน้าจะเชือดให้ พอตกกลางคืนโปเกมอนอย่างเจ้าเกเนเซกก็ได้เกิดขึ้นครับมันเป็นโปเกมอนโบราณที่ถูกดัดแปลงปืนใหญ่เข้าไปโดยแก๊งพลาสมาครับ แล้วก็ลายเดิมๆทุกอย่างก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ มือผมลั่นอีกแล้ว ผมเผลอไปฆ่าเจเนเซกแล้ว ไม่ พักจากการเดินทางมาทำแบบวิถีชีวิต Survival กันบ้างดีกว่า ด้วยไอเดียไหนไม่รู้ที่ผุดขึ้นมาในหัว จึงทำให้ผมลองทำอะไรไปมั่วๆดูครับ ผลปรากฏก็คือผมทำเป็นสะพานครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำไปทำไมนะ แต่ผมอยากทำก็แค่นั้นเองแหละ หลังจากทำสะพานเสร็จผมก็ล้อมด้วยรั้วหินครับ ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในไอเดียในสมองผมที่สั่งการมาเหมือนกัน แต่ในระหว่างที่ล้อมรั้วอยู่นั้นเองลาติออสก็เกิดก็ต้องขอพักจากการล้อมรั้วมาเชือดเจ้าลาติออสหน่อยละกันนะ ความจริงก็ไม่ได้อยากเชือดหรอก ผมอยากจับด้วยซ้ำครับ แต่บังเอิญผมไม่กดเป็นท่า Dragon Breath เฉยเลยครับ มันจึงทำให้มันตายไปอีกตัวหนึ่ง ไม่นะสี่ตัวแล้วนะเฮ้ย มึงจะผิดบ่อยเกินไปละวันที่ สามสิบสอง ผมยังตัดสินใจล้อมรั้วให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมกับขยายพื้นที่นิดนึง เพื่อที่ผมจะวางเครื่อง trade ได้และเครื่อง พี ซี ได้ อีกทั้งโซนนี้ยังเป็นโซน Deep Ocean ครับ ซึ่งจะทำให้ผมสามารถตกปลาได้ครับ ใช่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  ผมสามารถตกปลาได้ นี่แหละประโยชน์ของมัน ผมเพิ่งคิดได้แหละครับ ตบเจ้าเมกาลาติอาร์สักหน่อย ว่าผมเก่งจัง ในวันที่ สามสิบสาม โปเกมอนอย่างเจ้าฮักนอมก็ได้เกิดขึ้นมาที่ forest ครับแต่พรหมลิขิตก็ไม่อาจจะชี้ชะตาได้ครับ ผมยังหามันไม่เจอดังนั้น แวะมาฆ่าเจ้าปุชิบานะดีกว่า เกี่ยวข้าว เอ เอฟ เค ไปพังๆ แป๊บเดียวก็มืดอีกแล้ว เฮ้อ บ่อยเกิน ในวันต่อมาผมได้ทำการเดินทางทันทีครับ ด้วยความคิดถึงเจ้าลาปาสผมจึงได้โดดลงน้ำและเรียกเจ้าลาปาสออกมาขี่เล่นครับ วิวไปเลยลูกพ่อ นี่ไงขี่เจ้าลาปาสแป๊บเดียวมานาฟี่ก็เกิด บินมาอีกสักพักหนึ่งเจ้าลาทิอัสก็เกิดครับ ผมจึงตัดสินใจจับเจ้าลาทิอัสแต่ก่อนที่ผมจะจับมันครับ เจ้าลาทิออสก็เกิดครับ โดยที่ปกติแล้วผมชอบเจ้าลาติออสมากกว่า ผมจึงตัดสินใจทำการฆ่าเจ้าลาติออสทิ้ง แล้วก็บินไปหาลาติออสทันที แต่มันก็เท่านั้นแหละครับ ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ผมก็มือลั่นบ่อยเกิน ด้วยความที่ผมปาบอลจับมันไปถึง ยี่สิบแปดราวแล้วแต่มันยังจับไม่ติดครับ ผมจึงอาจจะเบอร์เบอร์นิดหน่อยครับ เผลอไปใช้เจ้า Dragon Breath ใส่มันทันที ในวันต่อมาผมตัดสินใจขยายพื้นที่รอบบ้านของผมครับ พร้อมกับวางหีบไว้ที่หน้าบ้านนะนะ หวังว่าโปเกมอนจะไม่มาขโมยล่ะ เดินทางกันต่อเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ทันไรเจ้าซาเชียนก็เกิดขึ้นมาต่อหน้าผมซะแล้วครับ โอ้ลาบลอย ในเมื่อซีรีส์นี้ hamtung เป็นตัวพระเอกอยู่แล้วนะครับ จะมีเหรอที่จับไม่ได้ ปาโปเกมอนไปหนึ่งลูกถือว่าเปิดฉากการโจมตีครับ ก่อนจะปาเจ้าเซคอมเข้าไป ผมสู้กับมันอยู่สักพักใช้เวลาไปแค่ไม่กี่ turn เท่านั้นเอง เลือดของมันก็เหลือเท่า หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ซะแล้ว ผมเลยตัดสินใจปาบอลใส่มันทันทีครับ ปาไปสักพักพอถึงราวแปดครับ มันก็ยอมเป็นเด็กดีและเชื่อฟัง
ฮึบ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 สวย
ก็นี่แหละครับ อาการของคนคลั่งรักซาเคียนแล้วจับได้ก็เป็นอย่างนี้แหละ พอตกกลางคืนเจ้าลูนาร่าก็เกิดครับ ในระหว่างที่ลูนาร่าเกิดผมก็เลยไปเห็นมีโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ข้างๆครับ ผมเลยตัดสินใจไปฮิวที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นั้นก่อน ผมยังได้ขี่เจ้าเรชิร่ามบินไปฮิวที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ หลังจากฮิวเสร็จออกมาได้ไม่นานเจ้าอีเวทัลมันก็เกิดขึ้นมาครับ ว่าเหมือนชะตาจะเป็นใจแฮะ แค่นั้นยังไม่พอมันโผล่มาแบบโดโดให้หาแบบง่ายๆอีกด้วยครับ ผมได้พ่นไฟใส่มันไปสองทีพร้อมกับ Slash ไปอีกสองทีเลือดมันก็เหลือน้อยครับ ผมยังได้ปาบอลจับมันทันที ใช้เวลาเพียงแค่หกราวผมก็จับเจ้าอีเวทัลได้แล้ว แวะเก็บบอลที่ใต้ต้นไม้ซะหน่อยได้เป็น พี พี Max อุ๊ยโพนิต้าแปลกๆแฮะ หลังจาก เอ เอฟ เค อยู่ที่ Sunflower Forest อยู่สักพักเจ้าคอนมอสก็เกิดขึ้นครับ ด้วยความไม่รู้ผมยังได้ปาบอลเข้าสู้กับมันทันที ด้วยเลือดมันเพียงแค่สิบห้ายังทำให้ผมไม่กล้าตีครับ ที่สำคัญกว่านั้น เมื่อมันหลุดจากบอลแล้วมันกลับใช้ท่า teleport หนีผมทันทีอะเฮ้ย เหลี่ยม ในระหว่างที่ผมรอคอสม็อกตัวที่สองผมจึงมานั่งตบ raid โชว์อีกสักพักหนึ่งครับ พอตกเย็นเจ้าคอนม็อกก็เกิดอีกตัวหนึ่งครับ ผมจึงตัดสินใจปาบอลธรรมดาไปดีกว่า แต่ในระหว่างที่ผมจับเจ้าคอนมอสอยู่นั่นเอง เจ้าซามาเซนต้าก็เกิดจึงทำให้ผมเปลี่ยนใจที่จะจับเจ้าคอนม็อกมาจับเจ้าซามาเซนต้าแทน เนื่องจากตอนนี้ผมมีหมาคาบดาบแล้ว ตัวที่ขาดไปในตอนนี้ก็มีเพียงแค่หมาคาบโล่เท่านั้น ใช่แล้วครับสิบราว ผมใช้เพียงแค่สิบราวในการจับเจ้าซามาเซนต้าว่าง่ายเกิน ในวันที่ สามสิบเจ็ด ผมได้เอาเจ้าซามาเซนต้าเข้ามาในทีมหลักของผมทันที ก่อนจะตบเจ้าฟูจินิบานะโชว์ไปหนึ่งที พร้อมกับยาโดรัน ใช่แล้วครับ วันนี้คือวันแห่งการฟาร์มเวล และ candy ของดี โอ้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 ลืมลืมลืมลาทิอาร์ตด้วยลาทิอาร์ตด้วย พอเริ่มตกบ่ายๆเย็นๆ ผมยังได้ตัดสินใจเดินทางต่อทันทีครับ ผมบินมาถึงสักพักก็ถึงเขตทะเลทรายครับ พร้อมกับเจอเจ้าพีระมิดด้วย แต่พีระมิดก็ไม่มีอะไรมากครับ ดังนั้นช่างมันละกัน ผมจะไม่พูดเยอะ ในวันที่ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า ผมได้เดินทางมาเจอเจ้ากาดอนครับ แค่นั้นไม่พอครับ ผมได้บินมาเจอยิมอีกด้วย แถมฮูป้าก็ยังเกิดอีก แต่คนที่ไม่ใช่ก็มักจะไม่ใช่อ่ะนะ ผมจึงตัดสินใจมานั่งตียิมไฟดีกว่า แต่ถ้าเข้าผ่านทางเข้ามันจะดูกระจอกไปอ่ะนะ ผมจึงเข้าจากทางหลังคาพร้อมทุบกระจกลงไปหาบอสทันที ผมโดนเคียวไดแม็กของเจ้าโกคาซารุฆ่าจนตายครับ ผมโดนมาตบหมดทั้งทีมเลย แต่ผมอยากจะให้รู้ไว้ว่าพระเอกมักจะเก่งตอนท้ายครับ พอทางขากลับผมก็ได้เจอฮูป้าครับ ผมจึงได้ตัดสินใจฮิวโปเกมอนให้ไวที่สุด พร้อมกับเอาไอเทมไปขายและซื้อ Ultra Ball ทันที ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่จุกที่สุดเช่นกัน ผมอยากให้ท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูว่าตะกี้ผมมีบอล สี่สิบแปด ลูก และตอนนี้ผมเหลือบอลแค่ สี่ ลูก ใช่แล้วครับ ผมจับมันไม่ได้เลย แน่นอนอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนไปลงที่ยิมครับ ในรอบนี้ผมตบหัวเกรียนหัวหน้ายิมปอบแปะปอบแปะจนตายหมดทั้งทีม และได้เข็มกลัดยิมมาพร้อมกับแผ่นซีดี Flamethrower ก่อนจะกลับไม่มีอะไร loot แล้วผมยังได้ตัดสินใจ loot ควาร์ออกไป ไม่เพียงแค่ loot เจ้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วยครับ ผม loot เจ้าโปเกมาจนถึงค่ำเลยแหละ โอ้ก็ของมันดีอ่ะ ใครจะอดใจไหวล่ะ ในวันที่ สี่สิบ ผมไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอว่ะ ไม่ค่อยพอใจในฝีมือตัวเอง เอาเป็นว่าผมสร้างบ้านแล้วกันแต่โง่มากเลยว่ะ และนี่แหละคือเหตุผลที่ปกติผมจะดู YouTube ไปสร้างบ้านไปครับ เพราะผมสร้างบ้านเองแทบจะไม่เป็นเลยแหละ มันก็อยากช่วยๆอย่างนี้แหละนะ เป็นไงล่ะ แปะกระจกแบบไกลเคียไปนิดหน่อยครับ บ้านก็ยิ่งเน่ากว่าเดิมอีกละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าแต่เจ้าเชมี่แกมีเคียวไดแม็กด้วยเหรอ แวะล้อมรั้วรอบบ้านของผมนิดหน่อยครับ ไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่ามันดูโล่งๆดี ผมเลยล้อมรอบ พร้อมกับแปะเจ้า พี ซี และเครื่อง trade ไว้ด้านบนด้วย ในวันที่ สี่สิบสอง ผมได้ craft บอลเพิ่มอีก ยี่สิบสอง ลูกครับ แค่นั้นไม่พอผมได้ซื้อบอลเพิ่มอีก หก ลูก รวมทั้งสิ้นกลายเป็น สามสิบเอ็ด ลูก พร้อมกับลงเหมืองครับ เพราะว่าแร่ของผมเริ่มน้อยเต็มทีแล้ว ในวันที่ สี่สิบสาม มีบอลแล้วก็จะเหลืองหน่อยๆอะนะ ผมได้เดินทางออกมาทันที ผ่าน Forest ผ่าน Jungle ผ่าน Jungle Edge มาถึง Extreme Hill ก่อนจะตัดสินใจค้างที่ Extreme Hill ครับ เฮ้ย แกโผล่อีกแล้วเหรอเนี่ย ในดวงดียังมีดวงไม่ดีครับ ไทนูเกิดถือว่าเป็นดวงดี แต่ว่าดวงที่ไม่ดีก็คือ มันเวลเพียง สิบห้า แต่มันกำลังสู้กับไอปูที่เวล ยี่สิบห้า เพื่ออะไรวะเนี่ย แวะดูเจ้าคาปูเทฟูก่อนละกันครับ ก่อนจะกลับมาดูเจ้าไทนู และก็แน่นอนว่า ตายไม่ ได้ยินเพียงชื่อเสียง แต่ไม่เห็นหน้าตา และเขาก็ไม่เลือกเรา เราก็จะไม่เลือกเขาเหมือนกันครับ พอใกล้เช้าของวันที่ สี่สิบสี่ ผมตัดสินใจมาตั้งแคมป์ที่ Sunflower Plant ครับ เป็นไปตามคาดวันที่ สี่สิบสี่ เจ้าคอนม็อกเกิดครับ ผมตัดสินใจล่ามันอ่ะนะ จับไปจับมาในสุดผมก็พลัดหลงกับมัน จนผมหามันไม่เจอ ผมตัดสินใจรอจนเย็นอีกครั้งหนึ่ง พอตกเย็นมันก็จะเอกกุ๊กกิ้วกุ๊กกิ้วปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กกับผมอีกครั้งหนึ่งครับ ผมเลยตัดสินใจจับมันให้ได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่ว่าคราวนี้มันกลับมีแรงจูงใจใหม่ครับ เจ้าเนคอสมาเกิดผมตัดสินใจ ทิ้งเจ้าคอนม็อกแม่ง ผมได้วิ่งตรงไปหาเนคอสมาทันทีพร้อมกับท้าสู้กับมันเพื่อได้จับมันครับ แต่ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เทพส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอ มันก็ตายด้วยเหตุผลเดียวกันครับ คือ ผมมือลั่น ผมได้เผลอเจ้าฆ่าเจ้าเนคอสมาทิ้งไป แต่ยังโชคดีที่ในระหว่างที่ผมเดินอยู่ เนคอสมาตัวใหม่ก็เกิดขึ้น โอ้ สวรรค์ประทาน และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นดวงดีของผมด้วยครับ ในระหว่างที่ผมสู้กับเจ้าเนคอสมานั้น ผ่านไปถึงเจ้าราวที่แปดแล้วเลคิร่ามผมก็ล่อได้เต็มทีแล้ว และผมก็ จับเจ้าเนคอสมาได้ครับ ใช่ครับ ผมจับเจ้าเนคอสมาได้ในวันที่สี่สิบสี่ แต่ผมจะยังไม่กลับบ้านหรอกนะ ผมตัดสินใจที่จะเดินทางต่อครับ ในวันที่สี่สิบห้า ผมได้มาเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์สองแห่งติดกัน โอ้ ลาบลอย ไอเทมเต็มไปหมดเลย ก่อนจะเดินทางต่อและแวะ loot ของจากโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ต่างๆครับ โอ้ รวยแน่เลยงานนี้ เอาไอเทมที่ได้ทั้งหมดไปขายพร้อมกับซื้อบอลเพิ่มครับ ในวันที่ สี่สิบหก ผมเดินทางมาถึงโคไทดักก้า biome ครับ เจ้าบูเด็กมันก็เกิดขึ้นมาแต่ผมรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตามันเท่าไหร่ เพราะมันหัวโตเหมือนเอเลี่ยนครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางมาถึงโซนน้ำแข็งแท่งอีกครั้งหนึ่งครับ ผมตัดสินใจรอเจ้าคิวเลมเกิด รอถึงตอนเย็นเจ้าคิวเลมก็เกิดตามที่คิดครับ เหมือนเดิมครับ ลายเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รีบกดจนเผลอไปกดตีเจ้าคิวเลมซะงั้น เฮ้อ ผมนี่มันโง่จริงๆเลย เจริญว่ะชีวิตนี้ ถ้าผมไม่มือลั่นแบบนี้นะ ตอนนี้เทพคงเต็มกระเป๋าของผมไปหมดละ ก่อนที่ผมจะเดินทางไปเจอหอคอยแปลกๆครับ แต่บอกเลยในหอคอยนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่ารูปภาพนี้อีกแล้วครับ ในนี้มันก็มีดีแค่สิ่งนี้แหละนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรดีหรอก รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด รอจนถึงเช้าครับ เจ้าคิวเลมมันก็เกิดมาอีกครั้งหนึ่งครับ การเผชิญหน้าของผมและมันจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เหมือนทุกอย่างจะสงบดีครับ แต่มันไม่สงบอย่างที่คิดอะดิ ผมแนะนำท่านผู้ชมดูขวาล่างครับ ดูตรง turn แล้วก็ตัวเลขครับ ดูนะว่าผมเล่นไปทั้งหมดกี่ turn ยี่สิบแปด turn กว่าที่ผมจะจับเจ้าคิวเลมได้ โคตรเปลืองบอล หลังจากที่ผมได้คิวเลมแล้ว ผมจึงได้เอาเนคอสมาและคิวเลมเข้าตี้หลักของผมทันที พร้อมกับฆ่าตัวตาย พอเกิดใหม่ปุ๊บ เจ้าซุยคูและลูเกียก็เกิดทันที ก่อนที่ผมจะได้รู้ว่าเจ้าลูเกียมาในรูปแบบของเลดครับ แน่นอนว่าผมยับตามท้องเรื่อง เลดมันโกงเกินไปอ่ะ ผมไม่สามารถสู้กับมันได้เลยเว้ย เฮ้อเซ็ง ในวันที่ สี่สิบแปด ผมได้ถูๆเคลียร์ๆโง่ๆแบบไปๆมาๆอยู่สักพัก ก่อนที่ผมจะเอา ดี เอ็น เอ ของเจ้าคิวเลมยัดเข้าไปกับเรคิรัมได้ครับ ว้าวโคตรเท่ไว้คิวเลม <coughs> อันนี้ผมไอจริงๆนะเนี่ย คอของผมไม่ไหวแล้ว ในวันที่ สี่สิบเก้า ผมได้รอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคอนม็อกเกิด แต่มันก็ไม่เกิดเลยครับ ส่วนใหญ่จะเกิดเป็นเจ้าเคมี่และเมริออตตา อีกทั้งยังมีซามาเซนต้าและซาเชียนเกิดด้วยครับ แวะตบเจ้ามิวทูวายรอเจ้าคอนม็อกเกิด ด้วยความที่เจ้าคอนม็อกไม่ยอมเกิดใช่ไหม เดี๋ยวผมไปเองก็ได้ ผมตัดสินใจเดินทางมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง อันแน่สมใจอยากยังไม่ทันพูดเลยสักคำ แต่มันก็ทำให้ผมสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนแรกนะผมก็คิดว่าผมจะทำแบ็คคิวเลมอีกตัวหนึ่ง แต่สุดท้าย ผมก็ได้สูญเสียอย่างใหญ่หลวงไปอีกครั้งหนึ่งครับ จากที่ผมมี Ultra Ball สามสิบสี่ ลูก ตอนนี้ Ultra Ball ผมก็หมดตัวอีกแล้วครับ ทั้งๆที่ผมยังจับเจ้าคิวเลมไม่ได้เลย มันจะดื้อด้านเกินไปละ แถมมันยังตายต่อหน้าผมอีกด้วย น่าสมเพ ดก็นี่ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ของ หนึ่งร้อย วันเอาชีวิตรอดในโลกแห่งโปเกมอนครับ สำหรับเส้นทางโปเกมอน Master ของผมยังอีกยาวไกล คลิปนี้ผมขอ หนึ่งหมื่น วิวครับ เพื่อมี อี พี ต่อไป ส่วนในนี้อีก แปดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใครอ่ะ อย่าให้ผมรู้นะ ผมไปเข้าฝันคุณแน่ หยอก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  เอาเป็นว่าผมอยากจะขอวอนอีก แปดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ช่วยกดให้หน่อยเถิด ผมขอละ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันครับ